สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับการบ้าน 4 นะครับ เป็น 4-9 นะครับ ให้ใช้ภาษา Assembly นับเลขฐาน 10 แบบนับขึ้นทีละ 1 นับจาก 0 ถึง 9 แล้วกลับมาเป็น 0 ถึง 9 วนไปเรื่อยๆ จาก LED 8 ดวง นับทุกๆ 1 วินาที โดยใช้ timer และเริ่มนับจาก 0 นะครับ ก็มาดูที่โค้ดของเราก่อนเลยนะครับ โค้ดของเรานะครับ ก็จะทำแบบเดิมเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบเดิม จะมีส่วนที่เพิ่มขึ้นมาหน่อยก็คือตรงนี้นะครับ เราจะเปลี่ยนเป็น delay ปกติเปลี่ยนไปใช้เป็น delay timer นะครับ แล้วเราก็ตั้งค่าพอร์ตของ delay ว่าจะออกพอร์ตไหนนะครับ แล้วก็ตั้งค่า R17 นะครับ แล้วก็ออกจาก loop ครับ แล้วก็รีเซ็ตค่าปุ๊บคราวนี้เราจะมาดูที่ตรง delay timer 1 นะครับ เราก็ตั้งให้ R21 push R22 R20 นะครับ แล้วก็ตั้งค่าตรงนี้นะครับ จะเป็นการดัน R20 และ 21 ให้ R21 อยู่ใน high byte นะครับ แล้วก็ R20 เนี่ยอยู่ใน low byte นะครับ ต่อไปครับ ในบรรทัดนี้ก็คือจะทำให้ R20 เป็น 00 นะครับ แล้วก็เซตค่า WGM ให้เป็น 00 นะครับ ตามที่เราเซตค่า R20 ครับพอจะได้นับ 16 บิตได้ครับ และให้ตำแหน่งของ TTCR1 A เป็นค่า R20 โหลด 0 นะครับ ต่อไปก็เป็นการเลือกโหมดครับ เลือกโหมดก็จะมี 5 โหมดนะครับ ที่ตั้งมา แต่ว่าจะมีโหมดหนึ่งไม่ได้ใช้นะครับ อย่างโหมดแรกก็คือ clock ที่เป็นเลขที่เป็น clock ตรงตัวเลยครับ ไม่มีเป็นฐานอะไร อันนี้จะเป็น clock ฐาน 8 อันนี้ clock ฐาน 64 clock ฐาน 256 และ clock ฐาน 1024 ครับ แล้วเราก็เลือกเก็บค่าไว้ใน TCCR 1B นะครับ ต่อไปเป็นการเช็ค flag นะครับ ตรงนี้เป็นการเช็ค flag ก็คือการรันโค้ดไปเรื่อยๆ อะไรอย่างเงี้ยครับ พอเรารันโค้ดไปเรื่อยๆ เสร็จปุ๊บ เรามาดูที่ตรงนี้นะครับ delay timer 1 จะรันได้ทีละ 1 นะครับ อันนี้คือการเซตค่า R20 ให้เป็น 0 ตรงนี้เป็นการเคลียร์ค่านะครับปุ๊บ โปรแกรมก็จะทำงานวนเป็นลูปไปเรื่อยๆครับ อันนี้เป็นนายโชติวิทย์ สิทธารถศักดิ์กับนาย Thananat LASUA ครับ รหัสนิสิต 6410551932 ครับ รหัสนิสิต 6410552033 ครับ
ถ้ามีก็คงเป็นเรื่องหน้าตา แต่หน้าตาดีชอบมีปัญหา